ในโลกของเรา ปัจจุบันการเดินทางและการขนส่งนั้นถือว่าเป็นปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนทุกสิ่งบนโลกใบนี้ให้ก้าวขึ้นไปข้างหน้า ซึ่งรถไฟก็คือรูปแบบการขนส่งภาคพื้นดิน ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดรูปแบบหนึ่ง นับจากอดีตจนถึงปัจจุบัน เนื่องจากสามารถบรรทุกผู้โดยสารและสินค้าได้ในปริมาณมากๆ ในรถไฟขบวนเดียว เทคโนโลยีรถไฟก็กำลังก้าวกระโดดไปสู่เทคโนโลยีพลังแม่เหล็กไฟฟ้าที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของแรงเสียดทานบนรางรถไฟทำให้สามารถเพิ่มความเร็วให้กับรถไฟอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และวันนี้เราเลยจะมาจัด สิบ อันดับรถไฟความเร็วสูงที่เร็วที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม กันครับ อันดับที่ สิบ เฟรชชิลอซ่า หนึ่งพัน จากประเทศอิตาลี เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบห้า สามารถทำความเร็วในการทดสอบได้สูงสุดถึง สามร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ เฟรชชิลอซ่า หนึ่งพัน ก็ยังเป็นรถไฟความเร็วสูงขบวนแรกของโลก ที่ได้รับการรับรองว่าเป็นรถไฟที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากสามารถจำกัดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาได้ ถือว่าเป็นรถไฟที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากๆเลยนะครับเนี่ย อันดับที่ เก้า ซีเมนวิลาโลเปิดตัวในปี สองพันหก รุ่นนี้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง สี่ร้อยสามจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยรุ่นนี้สามารถใช้งานได้เต็มศักยภาพ แม้ในสภาวะที่มีหิมะตก หรือมีน้ำแข็งบนรางรถไฟ ปัจจุบันรถไฟในซีรีส์เวลาโลมีหลายเจเนเรชันเลยนะครับ และเป็นความร่วมมือกันในหลายประเทศ ทั้งสเปน จีน สหราชอาณาจักร และประเทศรัสเซีย จึงมีรถไฟความเร็วสูงวิ่งไปในประเทศเหล่านี้ อาทิเช่น Velaro ซี อาร์ เอช สาม ที่ให้บริการในประเทศจีน และ Velaro E ที่ให้บริการในประเทศสเปนครับ อันดับที่ แปด ฟูซิงเห่า ซี อาร์ สี่ศูนย์ศูนย์ เอ เอฟ จากประเทศจีน ฟูซิงเห่า ซี อาร์ สี่ศูนย์ศูนย์ เอ เอฟ เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบห้า ในการทดสอบสามารถทำความเร็วได้ถึง สี่ร้อยสิบแปดจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวครับ รุ่นนี้นอกจากจะใช้งานในประเทศจีนแล้ว ในย่านประเทศอาเซียนของเรา ในตอนนี้ก็จะมีเพียงอินโดนีเซียเพียงประเทศเดียวนะครับ ที่มีรถไฟรุ่นนี้ใช้งานอยู่ ส่วนประเทศไทยของเราก็ต้องรอไปอีกหน่อยนะครับ คาดว่าจะได้ใช้งานกันภายในเร็วๆนี้ครับ อันดับที่ เจ็ด ฮีมู สี่สามศูนย์ เอ็กซ์ จากประเทศเกาหลีใต้ รถไฟรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เกาหลีใต้ออกแบบมาเพื่อให้มีความเร็วสูงสุดที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้าจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ในการทดสอบเมื่อปี สองพันสิบสาม กลับประสบความสำเร็จสูงสุดที่ความเร็ว สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างไรก็ตาม เกาหลีใต้ก็ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ สี่ ของโลกที่สามารถพัฒนารถไฟความเร็วสูงได้เกิน สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกเหนือจากประเทศฝรั่งเศส ญี่ปุ่นและจีนครับ อันดับที่ หก เซี่ยงไฮ้แม็กเลฟจากประเทศจีน รถไฟรุ่นนี้เป็นรถไฟพลังแม่เหล็กไฟฟ้าสายแรกของโลก เปิดตัวเมื่อปี สองพันสอง เป็นการพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีของประเทศเยอรมัน ซึ่งที่ผ่านมาเคยถูกบันทึกไว้ใน Guinness World Record เมื่อปี สองพันสาม ว่าเป็นรถไฟความเร็วสูงที่ให้บริการเชิงพาณิชย์ที่เร็วที่สุดในโลก ด้วยความเร็วที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้เซี่ยงไฮ้แม็กเลฟยังถือเป็นรถไฟพลังแม่เหล็กไฟฟ้าที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังใช้งานในเชิงพาณิชย์อยู่อีกด้วยครับ อันดับที่ห้า ฟูซิง ซี อาร์ สี่ห้าศูนย์ อี เอ็ม ยู จากประเทศจีน รุ่นนี้ถูกพัฒนาต่อยอดมาจากฟูซิง ซี อาร์ สี่ร้อย เอ เอฟ นะครับ สามารถทำความเร็วในการทดสอบได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นการทำลายสถิติเดิมที่ สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่เคยทำไว้ในปี สองพันยี่สิบสอง ความสำเร็จดังกล่าวทำให้รถไฟความเร็วสูงฟูซิง ซี อาร์ สี่ห้าศูนย์ อี เอ็ม ยู กลายเป็นรถไฟความเร็วสูงอันดับ ห้า ของโลกอย่างไม่เป็นทางการในเวลานี้ครับ อันดับที่สี่ Harmony ซี อาร์ เอช สามแปดศูนย์ เอ จากประเทศจีน มีชื่อเรียกอีกอย่างว่า ซี อาร์ เอช สามแปดศูนย์ เอ Hexi เปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบ โดยเป็นรถไฟความเร็วสูงของจีน ที่ทำความเร็วสูงสุดในระหว่างการทดสอบอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่การให้บริการในเชิงพาณิชย์ระหว่างเส้นทางจากเซี่ยงไฮ้ไปหนานจิง จะใช้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อันดับที่สาม ที จี วี Port จากประเทศฝรั่งเศส ที จี วี Port ได้เปิดตัวเมื่อปี สองพันหก โดยสุดยอดรถไฟความเร็วสูงรุ่นนี้เคยสร้างสถิติโลกเอาไว้ด้วยความเร็วที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อวันที่ สาม เมษายน ปี สองพันเจ็ด ก่อนที่จะถูกลบสถิตินี้ไปด้วยฝีมือรถไฟจากประเทศญี่ปุ่น อย่างไรก็ตามความเร็วสูงสุดในระหว่างที่ให้บริการวิ่งรถไฟตามปกติก็จะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับ อันดับที่สอง ซี แอล อาร์ ซี ชิงจาวซีฟัง จากประเทศจีน สุดยอดรถไฟความเร็วสูงอีกรุ่นหนึ่งจากประเทศจีน พวกเขาได้เปิดตัวรถไฟความเร็วสูง ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยการออกแบบที่โดดเด่น ดูล้ำยุคแสดงให้เห็นถึงความเร็วที่ผู้โดยสารจะได้รับตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เห็นเลยนะครับ จากการทดสอบ รถไฟสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดที่ หกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็ยังเป็นรถไฟหัวกระสุนที่เร็วที่สุดอันดับสองของโลกในปี สองพันยี่สิบสาม รองจาก แอล ศูนย์ Series Maglev จากประเทศญี่ปุ่น ที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ครับ แต่พวกเขาก็เปิดเผยว่ารถไฟที่ถูกพัฒนาขึ้น อาจวิ่งได้ด้วยความเร็วถึง หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากการทดสอบเสร็จสมบูรณ์ ซึ่งจะทำให้รถไฟรุ่นนี้ก้าวขึ้นเป็นรถไฟพลังแม่เหล็กไฟฟ้า ที่สามารถวิ่งได้เร็วมากที่สุดในโลก แซง แอล ศูนย์ Series Maglev จากประเทศญี่ปุ่นครับ อันดับที่หนึ่ง แอล ศูนย์ Series Maglev จากประเทศญี่ปุ่น สุดยอดรถไฟความเร็วสูงที่ใช้เทคโนโลยี Maglev แบบ อี ดี เอส ทำให้รถไฟทั้งขบวนลอยตัวเหนือรางแม่เหล็กไฟฟ้าที่ทรงพลังราวกับวิ่งอยู่บนอากาศ ทั้งลดแรงเสียดทานและลดเสียง เนื่องจากรถไฟประเภทนี้ไม่ใช้ล้อในการขับเคลื่อน แอล ศูนย์ Series เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสอง ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาและการทดสอบโดย เจ อาร์ Central โดยพวกเขาออกแบบให้มีความยาวของจมูกรถไฟยาวเป็นพิเศษ ซึ่งสามารถช่วยลดแรงเสียดทาน และเพิ่มความเร็วให้กับรถไฟได้ จากการทดสอบในปี สองพันยี่สิบเอ็ด พวกเขาสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หกร้อยสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นผู้ถือครองสถิติรถไฟที่เร็วที่สุดในโลกณขณะนี้ โดยพวกเขามีแผนการเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ ถ้าคุณชื่นชอบสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ